สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เราก็จะมาทำกระทงกันต่อค่ะ วันนี้เราจะทำกระทงแบบที่สองนะคะ แบบแรกเราได้ทำไปแล้วนะคะ สำหรับแบบที่สองนี้เวลาการทำฐานกระทงเราจะใช้ แท่งอาหารปลาเรียงแนวนอนนะคะ เรียงแนวนอนต่อๆกันนะคะ เราก็หาแม่พิมพ์วงกลมที่ขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เอาอาหารปลาน่ะจุ่มน้ำที่น้ำที่เทในฟองน้ำนะคะ จุ่มลงไปแต่ไม่ต้องจุ่มเยอะนะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาเรียงต่อกันเลยค่ะ เรียงเป็นแนวนอนนะคะ ถ้ามันมีช่องว่างที่มันไม่พอดีกับแท่ง อาหารปลาเราก็ ตัดนะคะ แล้วก็เอามาต่อกันเลยค่ะ เราก็เรียงไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มเรียงแถวที่สองนะคะ ทุกคน แถวที่สองเราก็ให้มันอยู่ระหว่างกลางรอยต่อของ ของแถวแรกนะคะ แล้วก็เรียงให้ครบหมดแถวเลยค่ะ เราก็เรียงไปเรื่อยๆ เรียงจุ่มน้ำแล้วก็เรียง แล้วก็กดด้วยนะ ระหว่างที่เราเรียงลงไปเรากดให้ แผ่น มันติดกัน ก็คือแท่งขนมปังมัน เขาเรียกแท่งข้าวโพด อาหารปลา ก็คือ ให้มันติดแล้วก็แน่นกดลงไปเลยนะคะ ทุกคน เมื่อเสร็จรอบ ชั้นที่หนึ่งเราก็จะเรียงชั้นที่สองต่อไปเลยค่ะ ซึ่ง เราจะเรียงแค่สองชั้นนะ สำหรับ ฐานกระทงแบบนี้นะคะ จะเรียงแค่สองชั้น จุ่มน้ำแล้วก็เอามาวางแล้วก็กดให้มันแน่นๆนะคะ ทุกคน กดลงไปเลย แล้วก็เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อย เอาออกจากพิมพ์นะคะ ค่อยๆแงะออกมา นี่ก็จะได้แล้วเสร็จ กระถางฐานกระทงของเรา ต่อไปเราจะทำเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ก็คือเอา แท่งอาหารปลานั้นตัดครึ่งแล้วก็ผ่ากลางนะคะ แล้วเราก็ทำเกสรข้างในมันก่อน โดยที่ไม่ต้องตัดนะ เอาเป็นแท่งแล้วตัดครึ่ง แล้วเราก็เอา แผ่นที่เราตัดครึ่งเมื่อกี้นะ เอามาจุ่มน้ำแล้วก็ เอามาเรียงรอบๆ รอบๆแกน แกน ข้าวโพด แกนอาหารปลาที่ เราไว้สำหรับทำอันกลางนะ แล้วก็ ติดแล้วก็ติดมันรอบๆเลย ทำสักสองสามชั้นนะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะ ก็เรียงเรียงไป จุ่มน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็กดลงไปแล้วก็บีบๆค่ะ เพราะว่าอาหารปลานี้เวลาโดนน้ำมันก็จะเหนียวนะคะ แต่เราไม่ต้องจุ่มเยอะนะ ถ้าจุ่มเยอะแล้วมันจะละลายค่ะทุกคน เออแปะนิดเดียวแล้วก็เอามาแปะแล้วก็บีบๆมันก็จะเข้ากันแล้วค่ะทุกคน มันก็จะติดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะ ที่เราจะไปติดบนกระทงค่ะทุกคน เราตำหลายๆดอกเลยนะแบบนี้ ก็เลือกสีตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สำหรับดอกไม้ค่ะ ที่เราจะไปวางไว้บนกระทงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็คือตัดครึ่งค่ะ เอาอาหารปลาตัดครึ่งนะคะ อันนี้ความยาว ห้า เซนนะคะทุกคน ตัดครึ่งแล้วก็ตัดแบบเฉลียงเฉลียงแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็เอามาติดกัน มันก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็เอาฐานขนมปังที่เราได้เมื่อกี้นะคะ เราก็เอาดอกไม้มาจัดเรียงเลยค่ะทุกคน เรายังไม่ต้องจุ่มน้ำนะ เราจัดมันไปก่อนว่าเราจะวางแบบไหนนะคะ แล้วค่อย ค่อยไปแปะน้ำแล้วก็เอามาติดค่ะทุกคน นี่ เราก็จะเรียงประมาณนี้นะคะ ตรงกลางหนึ่งดอกแล้วรอบๆอีกห้าดอกนะคะ นี่ค่ะ ขยับจนกว่ามันจะได้เข้าที่นะคะ เออ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราจะเอาในรูปหัวใจที่เราแปะไว้เมื่อกี้นะ มาจุ่มน้ำแล้วก็ปิด เอามาแปะไว้ตามช่องระหว่างดอกดอกไม้นะคะทุกคน มันจะมีช่องว่างระหว่างดอกไม้ เพื่อไม่ให้มันแบบโล่งไปเราก็เอาเนี่ยหัวใจที่เราตัดไว้นะคะ ประกอบไว้เอามาเสียบเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาเสียบตรงดอกไม้อีกทีนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ทุกคนว่าใครจะตกแต่งแบบไหน เอา เอาคิดที่คิดว่าเราทำแล้วสวยค่ะ อันนี้ก็ติดไปนะ เอ๊ะ แท่ง แท่งข้าวโพดอาหารปลาเนี่ยเวลามันโดนน้ำแล้วมันก็เหนียวนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปติดได้เลยเหมือนกาวเลยนะคะ ทุกคนมันก็จะติดแน่นพอแห้งแล้วมันก็ติด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย กระทงหลงทางของเราเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปลอยวันที่สิบห้านะคะ ทุกคน วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบอีกหลายๆแบบนะคะ ให้ฝากติดตามกันไปนะคะ ทุกคนจนกว่าจะถึงวันลอยกระทง